หนึ่งที่พี่จะมาดูเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะกูไปเล่นด้วย
อย่าบอกนะว่า MV เพลงนี้เนี่ยมี CEO ร้าน Option ไปเล่น
โอ้โห
ด้วย
ปืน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 
เฮ้ย
เจ็ด
น้องสอนพี่เปียน้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่เปียน้องสอนพี่แกน้องแรง
วันนี้อยู่กับพวกเรา Option วัยรุ่น
บางแสน
วันนี้นะครับพวกเราจะมาดู reaction เพลงใหม่ล่าสุด
เอาเป็นอะไรครับพี่
ไม่สนิทบิดหมด โอ้โห บอกเลยวันนี้นะครับผมเป็น EP พิเศษเพราะว่าหนึ่งที่พี่จะมาดูเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะกูไปเล่นด้วย
อย่าบอกนะว่า MV เพลงนี้เนี่ยมี CEO ร้าน Option ไปเล่น
โอ้โห
ด้วย
ปืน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 
โอ้ย
ปืนปืนดูกันเลยนะครับผมสำหรับเพลงไม่สนิทหมดวันนี้วันแรก 11 11 18นาฬิกา
ครับ
ตรงเพิ่งปล่อยวันนี้วันแรกเลยนะครับผม20 30 นาทีตอนนี้ 5,900 วิวแล้วโอ้โห เดือดเดือดแน่นะครับผมขอให้ EP นี้เฮงเฮงขอให้ MV นี้นะครับ10 ล้าน 20 ล้านวิวไปเลยคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าของเพลง
ครับ
พี่ก๊อฟ Funking Hero
คนเดียวเหรอครับพี่
featuring ด้วยไม่ว่าจะเป็น
พี่แจ๊ดชวนชื่น
JSPKK เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แจ๊ดอะสยามซอย2ชั้น2ข้างหลังเป็นร้านสูตรต้องเดินเข้าหลังร้าน
อ๋อ
ครับพี่ก๊อฟ Funking Hero
ครับพี่แจ๊ดชวนชื่น
พี่แจ๊ด JSPKK แล้วก็ผู้หญิง
ฮะ
เฮ้ยลำไยไหทองคำครับ
อะไรนะ
ลำไยไหทองคำครับ
อ๋อลำไยนะครับขวัญใจเลยนะชอบไหมลำไย
อ๋อใช่ครับ
เออก็
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
อุ้ย
รูปร่างหน้าตาแบบนี้
ล่าสุดเราไปดูคอนเสิร์ตเขามาเมื่อไม่นานเนี่ยครับพี่
อ๋อ ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหม
ชอบมาชอบมา
ชอบไหม แล้วก็แรปเปอร์ พี่ MP
โอ้ยเป็นแรปเปอร์นะครับ
ที่ก็ร้องเพลงบอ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 งอ่ะ คนนั้นเราพร้อมยัง
พร้อมนะพี่
พร้อมแล้วครับพี่
ตื่นเต้นนะเนี่ยเป็น
มาก
EP แรกของผมเลยนะครับผมที่จะมาทำ
ครั้งแรก
react อะไรแบบนี้แล้วก็เป็น EP แรกของผมที่ไปตั้งแต่กี่โมงเราไปตั้งแต่กี่โมงตากล้อง ตี 5กลับกี่โมง 5 5 ทุ่ม
โอ้ ได้หลายฉาก
หลายจากเหี้ยอะไรสับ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 ดีดีดีขอมาอีกรอบ พี่จักร F8 น่ารักนะพุ่มกับน่ารักนะอ่ะพร้อมแล้วไป
ครับ
let's go ไม่สนิทบิดหมดไปกันเลย มาแล้ว เฮ้ยดูรถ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 เบิร์นยางด้วย
ไม่ใช่ แล้วก็คือรถซิ่งจริงๆรถแต่งจริงๆครับพี่
จริง
คือรวมเหล่านัก
เต้บ้านสวนเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ของเรา
เปิดมา
CEO อยู่ข้างหน้าเลย นี่เลยข้างๆพี่แจ๊ดเลย
มีเนื้อร้องด้วย
ใช่เหรอครับ นี่ครับเห็นอยู่ครับ CEO เราอยู่ข้างพี่เต้บ้านสวน
นี่เป็นไง
คือว่ารวมเหล่าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เมื่อกี้เหมือนมีพี่ต้นซาเล้งด้วย
มีต้นเอ้ยไม่ใช่ไม่มี
อ๋อไม่มีนะครับ
คล้ายๆ
ต้องใส่นะ
ก็
พี่ก๊อฟฟังกิ้ง
สองคนเลย
นี่มึงดูเต้บ้านสวนยูแปดริ้วไอตัวเปิดจันทิจา โบโต้
สองคนเลยครับพี่ก๊อฟ
นี่ เอาเรื่องนะ อันนี้พี่ก๊อฟเขายืนอยู่ข้างบน
ครับ
ฉากนี้น่ากลัว
ดูรถ
กลัวหักเลยนะพี่
อะไรอ่ะ
กลัว
เอามึงพูดเองนะ
วันนี้น่าจะเป็นไม่
อันนี้รถช่างหมิงแปดริ้ว
โอ้ยเขาก็เอาขึ้นไปข้างบนเลยครับ
นี่ช่างหมิงใช่
ถ่ายที่ไหนครับเนี่ยพี่
ที่สมุทรปราการ
หมายถึงสถานที่อะไร
ใช่ครับ
แต่ว่าแบบ
รถตันเบิ้ล
โกดัง
อ๋อโกดัง
ล้างนี่ใครมึงดูด้วยใคร
ใช่ครับ
ไม่ใช่กู <laughs> นี่กูไปนั่งแอคอยู่เลย
อุ้ย
เขาขับโหดนะ
อ๋อ
โอ้โห
ครับพี่เติ้ล
ใช่ไม่
เขามีไปถ่ายกันที่สนามกันด้วยเหรอ
ใช่พนม
อ๋อสนามพัน
ใช่
เฮ้ย
เจ็ด โบโต้
แล้วเหมือนมากเลย
เหมือนพี่ก๊อฟสองอ่ะนี่พี่แจ๊ด
นี่ครับโอ้โหแต่งตัวอย่างเฟี้ยวครับพี่แจ๊สของเรา
เอาเรื่อง
อันนี้ก็รถของเซยูนะครับ เว็บแม่บ้านไม่คงไก่
นี่โอ้โห เอาเรื่องเด้อเอวเอาเรื่องเด้อ นี่เอ้ อภิชาติฟาร์มเสียยู เป็นไง ลำไยมาแล้ว
น้องมาสอนมอไซค์ผู้หญิงเหรอครับเมื่อกี้
ผู้หญิงลำไยขี่เอง
ใช่เหรอพี่
เนี่ย
โอ้ออกมาแล้วครับ
ลำไยอ่ะ
ลำไยของเราออกมาแล้ว
เนี่ยมองลำไยอ่ะ
ลูกพี่เราฟองครับ
จริงหรือเปล่า จะพาไปจริง
แล้วรถแบนเยอะมาก
ไอ้เหี้ยตัวเปิดเลยนะ นี่มีกูด้วย เป็นไง
ขับมา
ตาไม่ไปไหนเลยนะดูลำไยไม่กระพริบเลย
เพลงก็ออกแนวแบบว่า
น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิดบึนบึนบึน
เห็นมือพี่เติ้ลแล้ว
MV สนุกนะครับ MV เป็น
เอาเรื่องนะ
สนุกนะพี่
โอ้โห
อ๋อ แดนเซอร์ชุดนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะครับ
โอ้โห เอาเรื่องเด้อ ดีไหม
ก็ดีครับพี่ดีมากเลย
เอวอะ
เอวพี่ลำไยอะ
เฮ้ย
มาแล้วไงครับ
นี่ MP
มาแล้วครับ
มันนะครับพี่
มันดิ
ตึก
บอกเลยได้ทุกเทศกาล
น้องมาสอนมอไซค์ชวนแม่หนุนน้องมาสอนมอไซค์ แกงแกงแกง
รับรองว่าน้องจะติดใจ
ดีมาก
โอ้
โอ้โห
เอาเรื่อง ใส่คิวคิวชอบ น้องสอนพี่บิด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 
บึนบึนบึน
โอ้โหเร็ว
น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่ เอาเรื่องเด้อ
ผมบอกได้เลยว่าท่าเต้นตอนนี้กำลังเป็นกระแสไวรัลด้วย
ใช่
ใช่ครับใช่
นะครับ
โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง MV กี่นาที
ผมรู้แล้วครับพี่ว่าทำไมเขาพี่ถึงไปตี
4 นาทีครึ่ง
5ถึงกับ5 ทุ่มเที่ยงคืน
ทำไมครับ
เพราะว่าคุณภาพ MV ออกมาดีอย่างนี้นี่เอง
บอกเลยว่าคุณภาพ
นะครับ
4K แล้วบอกชัดแจ๋วเลยแล้วก็ EP นี้นะจะบอกว่าโอ้โหเป็น EP พิเศษแล้วก็ที่สำคัญได้บอกว่า100 ล้านวิวแน่นอนครับ
โอ้โหถึงแน่นอนครับบอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่สามารถเปิดได้ทุกเทศกาลด้วยนะพี่
ใช่แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไม่สนิทบิดหมดMV เต็มมาแล้วนะครับปล่อยมาแล้ว 11 11 นี้นะครับถ้าใครเจอคลิปนี้ก็ไปดูกันได้นะครับขอให้เพลงพี่ก๊อฟนะครับที่เป็นเกียรติเชิญเราไปไม่ว่าจะเป็นเสียยูพี่ก๊อฟนะครับผมหรือว่าเต้บ้านสวนหรือว่าช่างหมิงทุกคนนะครับทุกเพศทุกวัยสามารถเต้นได้หมดแล้วก็ที่สำคัญจะบอกว่าไปเล่นแผ่นเสียงใน TikTok ให้เยอะๆด้วยแล้วก็ขอให้เพลงนี้ยอดวิวปังๆ100 ล้าน200 ล้าน300 ล้าน400 ล้านเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้ผมเป็นเกียรติ ครับไปเล่นใน MV นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ MV หน้าเราจะไปเล่น MV อะไรเจอกันใหม่แล้วก็มีเบื้องหลังด้วยแล้วก็ท่าเต้นเราคัดไว้ให้แล้วบอกเลยนี่เราเต้นอย่างนี้เลยอ่ะคอยดูท่าเต้นเราเลยครับทุกคน
ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดมาไกลไกลเธอจะไปที่ใดมาไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์ น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่เบียร์น้องสอนพี่บิด
ว้าวขอให้ MV นี้300 400 500 ล้านไปเลย ขาด
ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดมาไกลไกลเธอจะไปที่ใดมาไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไป